นักเรียนค่ะ เราจะเข้าแถวข้างนอกก่อน ผู้ชายหนึ่งแถว ผู้หญิงหนึ่งแถว อ่ะ ทั้งหมดแถวตรง ผู้หญิงเข้ามาในห้องมาหยิบถาดค่ะ หยิบส้อม หยิบช้อน วันนี้นะคะอาหารเป็นผัดวุ้นเส้นนะ อ่ะ ใครจะเติมลุกขึ้นมาเติมเลย มาฝั่งนี้ค่ะ ชึบ ชับ เติม ก๋วยเตี๋ยว ชุบ ชุบ เอาน้ำซุปนะ ชุบ ชุบ อ่า กินได้เลยค่ะ อ่า เดี๋ยวท่องก่อนนะ หนึ่ง สอง สาม ข้าวทุกจาน อาหารทุกอย่าง อย่ากินทิ้งขว้าง เป็นของมีค่า ทุกคนอดอยาก มีมากหนักหนา สงสารบรรดาคนยากคนจน อาหารกลางวันวันนี้ ฟังนะ ก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวน้ำใส น้ำซุป ผลไม้วันนี้คือ เฉาก๊วย เด็กๆเชิญรับประทานได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ คุณครูฟานี่อ่ะ เริ่มเก็บถาดแล้วโต๊ะน้องจ๊ะจ๋าเก็บถาดค่ะ ว่าไม่ใช่น้องจ๊ะจ๋าค่ะ โต๊ะน้องโมเน่เก็บถาดหมดเลยค่ะ อ่ะ ทั้งหมดแถวตรง อ่ะเด็กๆ ทุกคนเตรียมตัวสวดมนต์กราบหนึ่งกราบสองกราบสามอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวะตัง อะธิวาเท มิกราบ สวาคาโตภะคะวะตา ธัมโม ธัมมังนามัสสา มิกราบ สุปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆสังฆนามามิกับหนึ่งกับสองกับสาม อาสวดมนต์อย่างเดียวนะคะ ทุกคนนอนได้ค่ะ